ใจที่เป็นทุกข์ นอกจากจะมองเห็นแต่ความทุกข์แล้ว ยังจะดึงดูดแต่ปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตของเราด้วย เมื่อวานนี้เนี่ย พราวได้จูนสปาบำบัดจิตให้กับโค้ชชี่ท่านหนึ่ง เหตุผลที่เธอตัดสินใจลงทะเบียนก็คือ เธออยากเข้าถึงความรัก เธออยากรักตัวเองเป็น และเธอก็รู้สึกว่าทำไมลูกของเธอถึงมีแต่ปัญหาตลอดเวลา ทุกครั้งที่เธอคิดถึงเรื่องนี้ จิตใจก็จะมีแต่ความทุกข์และความกังวล ใช้ชีวิตก็ไม่มีความสุข เพราะเจอแต่ปัญหาและความท้าทายตลอดเวลา หลังจากเข้าสู่กระบวนการจูนบำบัดสปาจิต จิตของเธอเริ่มผ่อนคลายและสบายขึ้น จากนั้นได้เข้าสู่กระบวนการจูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล หรือพระเจ้า หรือหลายท่านอาจจะเรียกว่าจิตจักรวาลก็ได้ค่ะ กระบวนการจูนนี้เพื่อเข้าถึงพลังงานของความรักที่บริสุทธิ์ ความรู้สึกที่ได้รับของแต่ละท่านมากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ความเชื่อและความศรัทธาในพลังงานนั้นค่ะ เธอเริ่มรู้สึกถึงความรักที่อบอุ่น และรู้สึกปลอดภัย จากนั้นพราวให้เธอเชื่อมต่อกับความรู้สึกของลูก และเข้าไปรับรู้ความจริงทั้งหมดที่ลูกเป็น หลังจากได้รู้ความจริง เธอร้องไห้และพูดออกมาว่า เข้าใจแล้วในสิ่งที่ลูกเป็นทั้งหมดว่าเพราะอะไร และเธอจะต้องแก้ไขอย่างไร ซึ่งสาเหตุทั้งหมดมาจากตัวเธอเอง เมื่อจิตของเราเบาสบายมีความสุข เราจะสามารถมองเห็นได้กว้างขึ้น มองเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น และที่สำคัญ จิตที่เบาสบายมีความสุข ก็จะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ การจูนบำบัดสปาจิตจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนนิสัย ที่ทำให้จิตเบาสบายมีความสุข เบิกบานใจได้ง่ายขึ้น หากจิตที่มีแต่ความทุกข์ จิตนั้นก็จะดึงดูดแต่ปัญหาเข้ามาสู่ชีวิต และเราก็จะใช้ความทุกข์เข้าไปแก้ปัญหา และสุดท้ายปัญหานั้นก็วนซ้ำกลับมาใหม่นั่นเองค่ะ